ตีจะเสียจักบาทก่อน
มา พระตีผู้จะใช้ลูกแก้วไปที่อะไรคนทึ่งแต่ผู้จะบอกความพิเศษให้เจ้าท่านลูกจ๋า
ปูก็จะยังเอาค่ะ ปูกับว่า
ลูกแก้วเอ้ยผู้จะสงสัยเจ้าท่านเหลือเกินลูกแก้วผู้นั่งสมาธิความจิตความภาวนาผู้จะสงสารเจ้าอีนี้อีหลอลูกจ๋าเอาลูกแก้วนั่งลง
ปูสิให้ยังแก้วอีกจ้า
เอาลูกแก้วนั่งลงแบบมือมาลูก
ที่ยังอีกปู
นั่งลงแบบมือมารับตาลง
ซ้ำนี่ยังบ่พ่อบ่ปู
รับตาลงแบบมือมาสองอันแตกกันเลย
จ้า ตื่นเต้นตื่นเต้น
สิ่งนี้นี่สิว่าลูกแก้วพิเศษลูกแก้วพิเศษตรงนี้มีหน้าที่เป็นเพลงกายของเจ้า
แก้ววิเศษ
ลูกแก้ว เจ้าเป็นหญิงสวยสดงดงามแบบนี้ปูที่ตั้งชื่อให้ชื่อว่าแก้วมณีนะลูกจ๋า
ซื้อทุกวันแหละปู
ลูกแก้ว
ฮะแก้วมานี่
ท่านเจ้า อยากเป็นชายหนุ่มชายนำสกันขาได้ทุกที่ทุกอย่างที่ขวางหน้า
ไม่ยากอะไร
เจ้าตั้งจิตตั้งใจที่ท่านเอาลูกแก้วแบบนี้แต่ถ้ามาเป็นชายหนุ่มชายนำสกันแล้วปูที่ตั้งชื่อให้ชื่อว่าพระมณีนะลูกจ๋า
เป็นผู้ชายก็ได้บ่ปู
เป็นผู้ชายก็ได้ตัวลูกจ๋า
ปูปู
หืม
ให้แก้วถามเนี่ย
ถามมา
เป็นกระเทยได้บ่
ลูกแก้วมึงจะดูถูกนะลูกโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ลูกแก้วดวงเนี่ยสองเดือนในภาพว่าขึ้นปูเสร็จแล้วลูกจ๋า
เป็นอย่างละปู
อ้าวเอาไปแล้วสามสี่ระบาดเกิดหลังไม่ที่ไม่แต่กระเทยไว้ต่อยเนี่ย
แม่นเบิดบ่ปู
แม่ก็จะ
เขาก็เลยสิหูความลับเบิด
พอพระเอกก็น้อยน้อย
ยังปะปูเอิ้นหลายเฮ็ดหยัง
เอาใส่ละของมาเคยขาดของที่ปูแพงนักแพงหนาอยู่ใส่ลูกจ๋าอาวุธประจำกายของหลวงปู่น่ะแม่
แก้วตื่นเต้นดีใจในลูกแก้ววิเศ ษ
ของพิเศษที่ปู
อืมที่เอามา
โอ้โห
ผู้สมัครเป็นลูกแก้วเขา
ไอ้ไอ้เอาของพิเศษมาให้ปูเนี่ย
ลูกแก้ว
มาแล้วปูมาแล้วปูมาแล้วไปช่วยกันมาหนังปู
หลวงปู่สมมติของลูกแก้วลูกจ๋า รถแต่แม่ ให้ให้สแตกกับมันสามขาคุณเพียง
แก้วย่าน
เอาถือเอา
ปูมันคืออย่างที่เป็นตะย่านแท้
สิ่งนี้นี่คือว่ามีดอิโต้ยักษ์มีดอิโต้ยักษ์ตรงนี้มีหน้าที่สองอย่างนะลูกตาหน้าที่แรกของมันคือเป็นอาวุธประจำกายของเจ้าขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าหน้าที่ที่สอง
มีอีโตยักษ์
เอาไปตัดเสียงของพระสุเมรุไปถวายเขาให้ได้นะลูกตา
เขามาสุเมน
อืม
ปูแสดงว่าแก้วจะได้พอเป็นอภรเราปีลิงหนีบ่ปู
อืม มันเป็นแค่นั้นนะลูกตาไปเป้าไปออกเดินทางลูก
ข้าสันแก้วกราบลาปูนะจ๊ะสีเฝ้าไปเขาบสุเมลุ ในตอนนี้ สิบนิ้วยกจอก็กราบลาพ่อ ปุลสี แก้วมณีขอลา พ่อปู่ฤาษีท่าน ไปจัดการได้ตามที่ มีบัญชา ดอกเพิ่นสั่ง เขาพระสุเมนต้องได้ตั้งออกมาเข้ามีทีลา ขันบ่ นั่นนาโทษใหญ่ถึงประหาร ขอบคุณเด้อปู่ที่ลูกตนนั้นในยามมาพันพอ วันกำหนดมาโจการเวลามันมา แล้ว พ่อปู่เอ๋ย
จ๋า
ลาปู่ไปเมื่อนี้ในกายที่ สง่างามโอ้ยน้อง โอ้ยนาโอ้ยน้องโอ้ยละนา หลานกราบลาปูนะจ้า
ไปลูกออกเดินทางใช่ลูกไป
เดี๋ยวจะไปเขามาซื้อแม่นะปู
โอ้ยไล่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 
เสียงนี่มันคุ้นคุ้น
มาเทเทมาแล้ว
ปู เอื่อยมาก
ลอยไผ่
เอื่อยแก้วนี่นะปู
แม่ไม่อยากนอกบ้านเนี่ย
แก้ว คือแก้วกับข้าวเนี่ยสิล่ะ
เอื่อยก็จำแก้วได้
จำอะไรที่ไหนเนาะกูเสกคาถาหล่ะชุดเสืองามๆได้กระบอกอยู่ อย่าออกไปง่ายถูก
ปู
เอา
ปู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 
เอาเลยแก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 
เอื่อยจอบเบิ้ง
นั่นแหละคนมาจากไรคนมาจากไรสิมาตอบคนตามสิลูกนะ
โอ้ มามีสักวันจะไปยังหัน
ว่าไม่กูได้แบงร้อยแบงหนึ่งมันเมียไปใส่ผู้เดียว
แต่สิแค่ขี่ม้าแหงเลยยังหันมาพี่ ว่าเสกคนให้ลาสักวันได้ให้ลาที่สวยงามงามเด้งเด้งดูมดูมแบบนั่งแก้วได้บ่
แบบนี้ลูกนะ
จ้า
ลูกหลานตั้งใจฟังปูเอาเด้อลูก
จ้า
ปูนี่พอสามารถที่จะเสกคาถาให้เจ้าเป็นหญิงสวยสดงดงามและก็เด้งเด้งดึงดึงแบบนี้ได้นะลูกนะ
เอาไม่อยากปู
ปูก็วางสั่น
ก็เพราะว่าเจ้าทั้งเข่าทั้งมาสดใสนะลูก ขอให้เธอออกเดินทางลูกนะ
เอ้ย
ยัง
แม่นพ่อปูมันอาจจะเอื้อยทั้งเทาทั้งเหี่ยวทั้งเตบเสพทั้งบอสดบอใส
เฮ้ยหน้าไม่นิสัยเก่าแล้วมึงเนาะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากอีกหนึ่งนางเอกสาวจากจังหวัดอุบลราชธานี นางเอกสาวอ๋อมแอมละไมแสงทอง และนี่คืออีกหนึ่งนักแสดงภาพยนตร์เรื่องขายออก
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสลึง น้องได้ นัดกันปี สิมาพอเป็นบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้ อายสั่งลาปล่อยให้น้องรอออกพรรษาวาสิมาพอ ปล่อยให้น้อง บ่เห็น ไง อ๋อมแอมเพชรประเทศสวัสดีพี่น้องค่ะ ลุกขึ้นฟอนน้ำกันเด้อจ้ะ น้ำ ออกพรรษาสิมาพออายคนไปฝากหัวใจคุณพ่อกระใสในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งอาหารเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยออกไปไม่ให้มาเจอกันออกพรรษาจากตอนนั้นเป็นต้นมาได้พบกับไอ้ตั้งแต่ บอกหาทุกวันตอนน้องนั้นไปห่างไปไกลไกลนี้ก็มาเงียบหาย หายเป็น น้องตั้งตารอให้เขาออกพรรษาแต่ยังไอ้จึงบอกมาบ่ให้อายน้อง มีสาวปากหน้าจะมีหัวใจของน้องนั่งบังบังไฟพญานาคนั่งน้ำตาน้องฟังเป็นเสียงคนหัวเราะแต่ก็น้อง นั่งน้องตา ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะขอบคุณแม่แม่บ้านน้ำจันเด้อจ้า ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกก็ยังก็บอกก็ยังฟังตั้งหาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องหาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องหาบอกมาจอยบอกตัวที่ใส่ไอ้ลูกกันไปแบบไม่มีคำลาพอใช้ตาตาหน้าแสงบังไฟ ปิดเป็นเสียใจ มือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ลืมเอาแม่โอ ขอบคุณที่ไปร่วมช่วยดีไซน์กับผู้ที่ทำสีผมให้น้องออกแบบวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องบ้านโคกค่ะขอบคุณแม่แม่บ้านน้ำแจ่มด้วยจ้า ตั้งตั้งตารอให้พ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างไรจะประมาณตัวให้อายน้อง ผู้สาวปากขนาดจะมีหัวใจของน้องนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคนั่งน้ำตาน้องฟังแค่เสียงคนหัวเราะแต่ก็น้องนั่งน้องหน้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า มาไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกยังบอกนั่งไฟตั้งหาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องหาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องหาบอกมาจอยบอกมวนที่ใส่ไอ้ลูกกันไปแบบไม่มีคำลา ก็เช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟ ปีกแม่ เสียใจ มึงออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง ขอบคุณเครื่องเพลงจากวงไดมอนด์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ยาวต่อค่ะ อยากเข้ามาอยู่ย้อนฟ้าน้ำกันได้จ้าเด้อ เฮ้ย โดนกันฟังให้ใจน้องบ้างมันเจ็บอยู่ไหน ยังฟังใจในความรู้สึกลึกๆตรงนี้แต่เก่ายังจำได้ดีแต่เก่ายังจำได้ดีเพราะคนคนนี้ไม่ใจคนที่ลืม ที่แอบหัวรักก็จนเสียหลักในความคิดถึงหวานเคยซึ้งแล้วมาวันหนึ่งต้องมาเศร้าซึมอดีตกรีใจไม่ลืมอดีตกรีใจไม่ลืมแล้วคงอยู่เพียงบอกความรักโบราณ เอาก้อนมาไปที่ป้อนเอ๊ะเอ๊ะ โอ้โหเล่ชายบ้านเมื่อกี้บ่มีฮักคือเก่าบ้านเมื่อกี้บ่มีฮักคือเก่าน้องก็ยังฮักเจ้าให้ความจำอย่างนี้เก็บเพื่อนี่สิถือว่าเป็นคำเจ็บเพื่อนี่สิถือว่าเป็นคำสั้นห้องเป็นทองแต่ต่อกันนั่นแหละปัญหาระบาดเอิญกับทิ้งยอมรับจริงว่าเทออกมาไกลเดี๋ยวแหละก็ยังรักมากมายเดี๋ยวแหละก็ยังรักมากมายไม่เคยโดนไหนไม่กล้าแค่น้องเลยแต่เคยเอาความเจ็บครั้งนี้ซ่อนหาวิธีหัวใจลงได้เลยไม่รู้นานแต่ไม่เคยไม่รู้นานแต่ไม่เคยเพื่อจะเออจะไหลคำเดียวกายมาไก่ที่ตั้งใจหูบอกกายมาไก่ที่ตั้งใจหูบอกเจ็บมาเจอเกิดดอกที่รออายไม่ดีมันบ่เห็นกับคำว่าอกหักมันบ่เห็นกับคำว่าอกหักแน่ไม่คนเคยหักในตัวกับน้ำรัก รอยยิ้มคนถูกทิ้งเมื่อวานยิ้มยังไม่ผ่านเพราะคนกำลังทำใจ อย่างตะเบยน้ำตาไหลและโดนตาแดดความจริงเก็บพอลงมา มองเห็นไอ้นั้นมีคนอื่นจากความสะเอื้อนแล้วยังก็ใจที่สถานอ่อนแรงน้องแค่หัวใจสงสารข้าอยากสั่นกันน้ำตาพาใจ ไปตั้งใจทำไป ยิงไปพบยิงสักกับใจในพันละพักคนที่มันลงทางใจ ด้วยยิ้มจางจาง โอ้เวเลใจพันบ่ห่างหัวใจบ่ผ่านพันบ่ห่างหัวใจบ่ผ่านยิ่งบ่ผ่านจะผ่านผู้รู้ถึงแน่นอนอยากได้ก็น้ำตาเออนี่ไหลอยากได้ก็น้ำตาเออนี่ไหลโอ้ยไม่ได้หัวใจอย่าอ่อนไหวย้ำนี้ อย่าอ่อนไหว ในยาม สายตาที่ชอบมองสาวมองสาวสาวน้อยสาวแก่ก็โล มอง